ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เยาวชนเครือข่ายอาสาสมัครจังหวัดเลยกว่า หนึ่งร้อย คน ได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายเยาวชนต้นแบบจังหวัดเลยปีที่ แปด หรือ D-Loei Camp โดยในวันแรกน้องๆที่เข้าร่วมโครงการได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ด้วยการช่วยงานบุญ พิธีทอดผ้าป่า ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ส่วนวันที่สองได้ข้ามแดนไปยังเมืองสารคาม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตบ้านพี่เมืองน้อง รวมทั้งได้ฝึกทำหมากเบง เครื่องบูชาพระรัตนตรัยของชาวลาวและชาวอีสาน ส่วนวันที่สามได้ร่วมกันเตรียมภัตตาหาร เพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรมแรลลี่ เลาะริมลาว จากอำเภอปากชมจังหวัดเลย ไปยังอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ และในวันสุดท้ายน้องๆได้ชมความงามของเมืองสังคม และร่วมกันปล่อยปลาหน้าเขียง เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ภายหลังจบโครงการน้องๆทุกคนต่างสนุกสนานและประทับใจ พร้อมทั้งได้รับความรู้มากมายระหว่างเข้าร่วมโครงการที่สามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ